ดวงชะตานะคะ ประจำวันนี้นะคะ และคำทำนายค่ะ จากไพ่ Jitdermtae คุณนะคะ ได้รับข้อความว่าไม่ชัดเจนค่ะนั่นหมายถึงว่าเรื่องของการงานการกระทำมีความคลุมเครืออะไรบางอย่างนะคะ หรือพบปัญหาอะไรบางอย่างที่ดูไม่ค่อยชัดเจน เพราะฉะนั้นวันนี้ต้องเตรียมความพร้อมในการมั่นใจ เปิดใจรับฟัง มีเหตุผลใช้สติเยอะๆนะคะ ในการตัดสินใจแก้ไขปัญหาทุกอย่างให้เคลียร์ให้ชัดเจนเพิ่มมากขึ้นค่ะ รอบคอบนะคะ การเงินไม่ค่อยลงตัวค่ะรายรับของรายจ่ายต่างๆเนี่ยดูไม่ค่อยชัดเจน เพราะฉะนั้นเนี่ยบริหารจัดการดีๆค่ะมาเรื่องของค่าใช้จ่ายต่างๆนะคะ รอบคอบอะไรที่ไม่จำเป็นวันนี้คงต้องตัดสินใจในการแก้ไขไปก่อนนะคะ ยังไม่ต้องใช้เนาะการเงินรอบคอบนะคะ ความรักคนมีคู่ค่ะ ความสัมพันธ์ดูคลุมเครือนะคะ มีบางสิ่งบางอย่างเกิดความไม่ชัดเจน มีอะไรบางอย่างดูปิดบังซ่อนเร้น ให้เปิดใจคุยกันเพื่อหาทางออกด้านความสัมพันธ์ค่ะ คนโสดใครบางคนแสดงออกได้อารมณ์ความรู้สึกคุณ แต่ก็ยังดูเหมือนมีอะไรปิดปิดบางๆอยู่ ดูอะไรไม่ชัดเจน เพราะฉะนั้นความรักของคนโสดเนี่ยยังไม่ต้องตัดสินใจนะคะ ให้ดูดูไปก่อนแล้วค่อยๆคิด ค่อย ๆ ตัดสินใจค่ะ